สวัสดีค่ะทุกท่าน จุกะแมวบางปะโอนยันแน่นางเนือมโตแฮกระเทนของสระขยมเนาะก็คือโนสระกะกี้ตำบลกอกูอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็นางจัดกระเทนและก็แฮโตอีมืออีวัด ไงแน่สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็แอดจะพามาดูการแห่กฐินเนาะที่จะเอาไปถวายที่วัดนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านของแอดเองก็ทุกคนในหมู่บ้านก็จะมาร่วม ช่วยกันเนาะก็ จะมาช่วยทำบุญแล้วก็ในตอนเช้าตอนนี้ก็คือเก้าโมงเก้านาทีก็จะมีการแห่องค์กฐินเพื่อไป ถวายที่วัดนะคะก็ จะเห็นว่าทุกท่านเนี่ยก็สวมใส่ผ้าไหมไทยเนาะผ้าไหมสุรินทร์เนาะส่วนมากแล้วก็พากันมารำเนาะก็นี่คืออาการของคนที่ได้ยินได้ยินเสียงเพลงจริงจริงก็คือการขับร้องเพลงอีสานใต้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของของคนสุรินทร์เนาะบุรีรัมย์ศรีสะเกษถ้าพูดถึงจริงเขาจะรู้จักเนาะและก็จะมีบทเพลงอันหนึ่งก็คือเพลงกันตรึมที่ใช้ประกอบในขบวนการของการแห่ในครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าใคร ชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดหน่อยเนาะอ่ะไปดูเลยว่าการแห่กฐินของชาวสุรินทร์เป็นยังไงไปกันค่ะ ไม่พลิกเนอร์อะไรชอบวิดีโอของพวกแม่ช่วยกดติดตามพ้องนี่ก็มามือกี่แห่กระเทนเนี่ยก็มือมือไม่เอาบอกโอนมือลือเพลงกันตรึมเฮ้ยก็โนสงีมันบานจึงได้ก็เตาเฮ้ยหนูมามือมามือกระเรื่อมสรูลังอ่ะเตามือกระเทนสนเนาะไม่พลิกเนอร์กดไลค์กดดันติดตามเตาสั้น
มาแล้วเดินเลยจ้ารถมาแล้วเดินเลยค่ะ เดินเลยยายเดินเลย ยายด้วยเหรอ
ត្រឡៃនេះខ្លួនបានជួបជុំមិនណាព្រីងយនអើយខាងកែណមេអូតាយាយទូកាយសនឹងបងអើកណែនបានទៅនាងហេកតិនជុំមកគ្នាចោផាតនឹងវត្តណាយើងសនឹងបងអើចោផាតនឹងវត្តណាតាយើង អើយតាំងគូសដឹងបងអើយក៏ជឿនបានបងសដឹងបាច់ក៏ជូនវេលាត្រង់សដឹងមានចាទីណា។